นี่ครับ สวัสดีครับ สั่งกิ๊บติดปีกไก่มานะครับ กิ๊บที่ทำประวัตินะครับ สั่งจาก lazada นะครับ มันเป็นแบบพลาสติกนะครับอ๋อนี่ครับ มาแล้วครับนี่ครับ สิบห้า หกเจ็ด แปด เก้า ยี่สิบ เป็นแบบพลาสติกนะครับก็ ถือว่าก็พอใช้ได้นะครับใช้ได้ครับนี่ครับ ก็จะมีเป็นหมุด นะครับ อันนี้ก็เป็นพลาสติกนะครับเป็น พี วี ซี นะครับ แข็งแรงดีนะครับตัวนี้ครับ การใช้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ คร่าวๆครับ มันก็จะกดลงมันน่าจะประมาณนี้ครับ นี่ครับ กิ๊บพลาสติกนะครับนี่ครับกิ๊บพลาสติก พี วี ซี ประวัติสายพันธุ์ไก่ชนนะครับ เก้าสิบ เก้าสิบเก้าบาทนะครับ ได้ยี่สิบอันนะครับยี่สิบชิ้นครับ นะครับ นี่สั่งซื้อมานะครับก็เลย งานมาให้ เพื่อนๆดูนะครับตัวนี้ครับ ก็แข็งดีนะครับนะครับ ใช้คัตเตอร์แต่งขอบหน่อยนึง พวกขอบนี้นะ ครับ โอเคครับสวัสดีครับขอบคุณครับ